คืนหนึ่ง ท้องฟ้าทั้งโลกดับลง ไม่มีดาวเหลือแม้แต่ดวงเดียว
ผู้คนต่างเงยหน้ามองฟ้า และได้แต่เงียบงัน จนกระทั่งมีเพียงดวงเดียวที่ยังส่องแสงอยู่เหนือภูเขา
เด็กชายคนหนึ่งฝันเห็นแสงนั้นและได้ยินเสียงกระซิบ เสียงพูดว่า หากอยากให้ฟ้ากลับมาสว่าง จงตามแสงนั้นไป
เขาออกเดินทางผ่านพายุผ่านความกลัว
เสียงลม เสียงฟ้าร้อง แต่แสงดาวยังนำทาง เขาขึ้นถึงยอดเขา เห็นดวงดาวดวงสุดท้ายร่วงลงต่อหน้า
เด็กชายยื่นมือรับแสงนั้นไว้ หัวใจเริ่มส่องประกาย แสงดาวแผ่กระจาย ฟ้ากลับมาสว่างอีกครั้ง
ผู้คนทั่วโลกยิ้ม มองเห็นแสงแห่งความหวังกลับมา
และนับจากนั้น ผู้คนเรียกมันว่า ดาวของเด็กชายผู้ไม่ยอมแพ้